เอาละครับก็กราบสวัสดีครับ พบกับผม Fusion Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Guns UP Mobile ครับ ซึ่งวิธีการเล่นหลักๆของเกมนี้ก็ จะเป็นแบบสร้างทหาร อัปเกรดทหารสิ ส่งไปถล่มศัตรูนะครับ ซึ่งศัตรูก็คือผู้เล่น คนอื่นนั่นแหละครับ ที่เขาก็จะเป็นแบบอัปเกรดบ้านอะไรแบบนี้ครับเนี่ย อัปเกรดเสร็จก็ เราก็จะสุ่มไปเจอเขา นี่ครับสุ่มไปเจอผู้เล่นผู้อื่น ที่เขาสร้างป้อมสร้างทหารไว้แล้วก็ ไม่ได้เล่น ไม่ได้แบบสุ่มพร้อมกันยกตัวอย่างเช่นแบบว่า ถ้าใครเคยเล่นเกมอะไรนะ Clash of Clans ก็จะประมาณนั้นแหละครับเราสุ่มสร้างทหารสร้างนั่นสร้างนี่ก็ สุ่มไปเจอเขา ยึดทรัพยากรที่เขามีอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นอัปเกรดบ้านอัปเกรดฐานไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในโหมดการต่อสู้ก็ นี่อย่างว่านะครับก็จะไปสุ่มเห็นไหมครับบางคนก็สร้างบ้านไว้ตรงนั้นตรงนี้ทรัพยากรที่ได้ก็จะประมาณนี้ ครับแล้วแต่ว่าเรารีหาได้นะครับก็จะเสียทุก25ทองไป ถ้าสมมุติว่าพอใจคนนี้กดคำว่าเสบียงป๊อปมันก็จะมี ทหารที่เรามีนี่แหละครับ เรามี ทหาร หน่วยไหนหน่วยไหนบ้างก็ใส่เข้ามาได้แต่พอดีผมมี3ตัวเนาะ ก็ จัดแค่นี้ผมก็พร้อมแล้วล่ะเคลื่อนพลปุ๊บ รอสักครู่ ก็ประมาณนี้ครับ Energy ทางซ้ายมือนี้เอาไว้ซื้อทหารนะครับทางมุมซ้ายล่าง และส่วนรูปหมวกทางขวามือนี้ก็คือขีดจำกัด ของทหารที่เราจะสร้างขึ้นมาได้ ทหารพยาบาลทหารนี่3คนก็จาก10ก็เป็น13เห็นไหม มีเสียงดังไปเปล่าอ้าวไม่ทัน ลดเสียงอีกนิดนึงปั๊บปั๊บปั๊บ กลับเข้าเกมไป อ้าว ก็ยิงสู้กันไปประมาณนี้ ทีนี้เราไม่ได้ยินเลย ปั๊บปั๊บ คงประมาณนี้ละ ไม่แน่ใจว่าดังไปหรือเปล่า ธงสั่งการ ระเบิดเพลิงทุกอย่างเราก็จะได้ประมาณนี้ถ้าเราใช้ขีปนาวุธก็นี่เลยลากขึ้นมาแล้วก็ทิ้งลงไปตูม มีอุปกรณ์ช่วยหลายอย่างครับอย่างระเบิดควัน ถ้าทหารเขาจะมายิงฝั่งเราก็เอาทิ้งเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะ สำลักควันยิงต่อสู้เราไม่ได้เราก็ยิงฟรีเขาชั่วขณะ ประมาณนี้แหละครับ ได้รองเท้าได้กระสุน ได้กล่อง การต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับถล่มบ้านของ เขาพังหมด เราก็จะได้3ดาว ได้ทหารผ่านศึก ก็ ของรางวัลที่ได้9หมวกรองเท้า แล้วก็กล่อง กล่องนี้เราจะมีมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ของอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆในการ อัปเกรดไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเอ่ยอะไรเอ่ย อยู่ข้างใน ก็เราจะให้มันนับถอยหลังได้ทีละกล่องนะครับ อย่างตอนนี้ผมเปิดกล่องแรกผมให้กล่องแรกนับไปเนาะผมก็ไม่สามารถที่จะมาเปิดกล่อง2ให้กล่อง2นับได้ เราจะให้มันนับได้ทีละกล่องแค่นั้นเองครับ ทรัพยากรเรามีก็ จะมีการอัปเกรดอุปกรณ์เสริมต่างๆ skill นี้เราจำเป็นต้องมีชิ้นส่วนของหน่วยนี้นะครับ ตามเงื่อนไขที่ skill นั้นๆต้องการเนี่ยต้องได้ชิ้นส่วนตัวนี้2ชิ้น ถึงจะเปิด อัปเกรดได้การอัปเกรด อีกอันหนึ่งก็คืออัพ status ตัวละคร status หน่วยก็ นี่นะครับใช้หมวกใช้หนังสือ หมวกถ้าหาได้จากการต่อสู้ทั่วไปนี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์พวกนี้เราก็สามารถไปอัปเกรดได้นะครับ อย่างความแม่นยำของ หน่วยจู่โจมเนี่ยยิงต่ำผมเน้นเป็น scope ที่บวกความแม่นยำดีกว่า อุปกรณ์ก็มาอัปเกรดตรงนี้นะครับอุปกรณ์ ตัวนี้ อัปเกรดไม่ได้สินะหนังสือไม่พอ ก็อย่างตัวนี้อัพได้ก็อัปเกรด นะครับใช้รองเท้า กับ ปลอกกระสุน 2,300 ก็อัพเข้าไปปุ๊บเลือดสูงสุดก็จะบวกขึ้น ก็ประมาณนี้ ส่วนบ้านก็อัปเกรดได้เรื่อยๆปุ๊บ ปั๊บ ใช้ 1,100 ทอง 10 นาที อัพเข้าไป เวลามีคนมาบุกบ้านเราก็อย่างน้อยกระถางเราก็จะ ยิงแรงขึ้นอีกนิดนึงดีกว่า ส่วนแนวป้องกัน ตัวนี้ก็คือจะเป็น AI มาบุกบ้านเรานะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะได้ชิ้นส่วนอัพพวกขีปนาวุธพวกอะไรพวกนี้ ส่วนซอมบี้ นี่แหละครับ เอาไว้ลดระดับความยากหน่อย ระดับความยาก2ผมว่าไม่น่าผ่าน ก็ มีป้องกันจากซอมบี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดู มี3เวฟ Energy จำกัดนะครับ Energy ขึ้นยากมาก นี่ประมาณนี้ ซอมบี้มาบุก ก็จะมียิงต้านเข้าไป เน้นเป็นตัวยิงระเบิดนี้ก็ต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันทำให้สตันเห็นไหมครับเนี่ย โอ้ Energy ได้ยากนะครับ โหมดนี้ F2 แล้ว ไม่รู้จะใช้อะไรดีเลยเนี่ย เอาปืนนี้ยิงก่อนแล้วกัน เคลียร์ไปก่อน ว่าซื้อยากเหลือเกิน เอาออกมาอีก3คงได้แค่นี้แหละ เว็บ3มาแล้ว อย่าบอกนะไม่มีบอส ก็อุปกรณ์พวกนี้ก็ใช้ทิ้งบอมเข้าไป ตูมเละ นี่ก็ไฟเผาไปเลย ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็จบแล้วก็ได้ชิ้นส่วน ชนะแต่มาในบรรดาวเดียววะ เอาละกันดาวเดียวก็ดาวเดียวชิ้นส่วนรถ วัตถุดิบ ชิ้นส่วนรถถัง นี่ก็ทรัพยากรบ้านทรัพยากรเราเก็บ นี่หน่อยๆเก็บไปก่อน ก็ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับเกม ก็จะเป็นแบบ ซุ่มปั๊บเจอศัตรู จู่โจมเอาทรัพยากรมาเพื่ออัปเกรด การอัปเกรดนี่ไง อัปเกรดทหารแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย นี่ก็ ถ้าต้องการ ชิ้นส่วนอาหารก็นี่แหละครับ ลังไม้ ร้านค้าแล้วก็ลังไม้ครับลังไม้วิรบุรุษกับลังไม้ทั่วไป ส่วนอันนี้ร้านค้าทรัพยากรทั่วไปก็ทองถ้าเรามีเยอะไม่รู้ซื้ออะไรก็ซื้อไปเลย ชิ้นส่วนอาหารเยอะแยะมากมายครับ มีตัวนี้ด้วย ชิ้นส่วนทุกครั้งที่เราซื้อของเราก็จะได้ พวกนี้ก็ซื้อได้นะครับ10ใบเขียวนี่ก็ได้ตั้งหมวกตั้ง10ใบ อัปเกรดทหารได้เลยนะเนี่ย นี่เขาใช้18โอ้โห ก็ เกมเนื้อตัวเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเน้นเป็นแบบ อัปเกรดทหาร อัปเกรดบ้าน จัดรูปแบบบ้านดีๆก็เน้นป้องกันเผื่อคนอื่นสุ่มมาเจอเรา อัปเกรดทหาร มีหน่วยทหารดีๆก็สุ่มไปเจอปล้นบ้านเขาก็อารมณ์นี้แหละครับ ครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆก็ มีแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ